สวัสดีในวันอาทิตย์สบายๆกันจ้ะทุกคน ได้ฤกษ์ไปซื้อดอกไม้กันจ้ะวันเนี้ย ก็มาที่ร้านเดิม ร้านป้ายุน puutarha ร้านเพื่อนป๊าป๊านะคะ ก็จะได้ส่วนลดเหมือนกับได้ฟรีกันเลยทีเดียว มาที่นี่ทุกปีจ้ะ ปีนี้มาช้านิดนึง จริงๆอ่ะเขาเปิดตั้งแต่เมื่อประมาณสัก 2 สัปดาห์ที่แล้วละ ดอกไม้ก็เลยดูแบบว่าขาดๆหายๆไปบ้างอะจ้ะ ที่นี่เขาก็จะมีโรงเรือนขนาดใหญ่แบบนี้ทุกคน ประมาณสี่โรงเรือนเลย แล้วเขาจะไม่ได้ขายแค่ดอกไม้นะทุกคน จะมีที่เป็นผักด้วย หนึ่งโรงเรือนเนี่ยก็จะเป็นผักทั้งนั้นเลย วันนี้จูก็จะได้บวบมาด้วยสี่ต้น ที่นี่จะเรียกว่า kesäkurpitsa แล้วส่วนราคาดอกไม้เนี่ย คือทุกอย่างแหละที่ฟินแลนด์น่ะจะเป็นอะไรที่ราคาสูงเนาะ แพงอยู่แล้ว แต่ว่าร้านเนี้ยจะเป็นธุรกิจครอบครัวทุกคน ราคาก็จะค่อนข้างจะถูก อย่างกระถางใหญ่แบบเนี้ยค่ะ จูเอามาอันนึงเหมือนกัน ราคากระถางเนี้ยถ้าจำไม่ผิดประมาณ 45 ยูโรจ้ะ ก็ถือว่าไม่แพงนะทุกคน แล้วที่กระถางเล็กๆเหล่านี้ค่ะ กระถางละ 4 ยูโรแบบนี้นะคะ ที่หลากสีสันเนี่ย ถ้า 3 กระถางก็คือ 10 ยูโรจ้ะทุกคน จูเอามาแบบเยอะมาก <laughs> หลายสิบอยู่เหมือนกัน <laughs> เนี่ยค่ะ ดอกไม้มันก็มีหลายชนิดนะทุกคน แบบเยอะแบบเยอะสีสันเยอะร้านมาก เราก็เลือกแล้วแต่ว่าเราชอบแบบไหนเนาะ จูว่าชอบประมาณนี้ ขึ้นอยู่กับเราชอบและขึ้นอยู่กับงบเราด้วยจ้ะทุกคน เพราะว่าดอกไม้ก็ไม่ใช่ราคาถูกๆเนาะที่ฟินแลนด์ ในบริเวณที่จูอยู่เนี่ยจะมีอีกร้านหนึ่งนะทุกคน คือดอกไม้เขาอะสวยมาก เกรด A บวกบวกเลยนะ แต่ว่าราคาก็คูณ 2 ไปเลยจ้า ที่นั่นนะดอกดาวเรืองสวยมาก จูจะต้องไปเอา เดี๋ยววันหลังจะพาไปดูค่ะ สุดท้ายที่ได้กลับมาวันนี้ก็จะประมาณนี้ก่อนจ้า ยังไม่สิ้นสุด Kesä นี้คือหน้าร้อนนี้อีกยาวนานจ้ะ และยังต้องไปอีกหลายรอบ